สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูอีกครั้งใน อี พี ที่สองนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเทคนิคการบูรณาการการใช้หมัดในเชิงรุกและเชิงรับนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เชิงรุกและเชิงรับด้วยหมัดนี้จะเป็นการใช้หมัด หนึ่ง สอง ในการออกแบบเชิงรุกและเชิงรับนะครับ เชิญรับชมได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการออกอาวุธแบบเชิงรุกและเชิงรับด้วยหมัด หนึ่ง สอง นะครับ ก็ให้พวกเรานะครับไปฝึกนะครับปฏิบัตินะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วนะครับ และใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ พบกับ อี พี สาม ต่อไปได้เลยครับ